นี้บันเทิงไทยรัฐพาไปดูสาวๆค่ะ
ดีค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะอาจจะเป็นลุคแบบหวานๆแต่ว่าตอนนี้เริ่มซ่อนเปรี้ยวละ
อืม ค่ะ
เริ่มโตเป็นสาวกันหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมคนแรกนะคะนางเอกคนนี้น้องนาวทิสานาฏกำลังดังเลยค่ะกับละครเรื่องแม่เบี้ย
ค่ะ
ต้องบอกว่านะคะเธอแจ้งเกิดแบบตามสไตล์สาวไทยเนี่ยแหละค่ะสาวสวยหน้าคมค่ะเมื่อก่อนเป็นสาวหวานเรียบร้อยค่ะแต่เมื่อมารับบทเมขลาคุณผู้ชมตีบทแตกแบบแววเซ็กซี่ออกมาทะลุจอเลยค่ะส่วนไลฟ์สไตล์ในชีวิตจริงนะคะก็ยังแฝงความเปรี้ยวความเผ็ดนี่ไงน้องถ่ายเอาไว้คุณผู้ชม
อืม น่ารักอะ
ไม่ว่าจะเป็นลุคออกกำลังกายไปเที่ยวพักผ่อนก็มีลุคเซ็กซี่ออกมาให้ขยี้ใจหนุ่มๆนี่ไม่รู้พี่นิวห่วงหรือเปล่าเนาะ
โอ๊ยโอ้ ท่าโพสท่านี้สวยโอ้โฮ
เอออ่ะคุณผู้ชม มาดูกันต่ออีกคนนึงค่ะสาวหน้าหวานคนต่อมาค่ะสาวปรางกัญญ์รัณนี่คนนี้สวยมากจริงขโมยใจผู้ชายกันทั้งประเทศไปแล้วคุณผู้ชม
อืม อันเนี้ยเป็นสเปกต้นๆ
อืม
ของผู้ชายไทยเลยนะ
ถูก
หน้าหวาน ๆ แบบเนี้ยคิ้วคม
ต้อง
ๆแบบเนี้ย
เห็นไหมเวลาเขาใส่ชุดไทยเนี่ยเนาะคุณผู้ชมเห็นแวบแรกนะคะด้วยใบหน้าและรอยยิ้มสุดละมุนนะคะปฏิเสธไม่ได้จริงๆเลยนะคะว่าสาวปรางคือสไตล์หญิงไทยสวยหวานแต่พอไลฟ์สไตล์ชีวิตเธอโอ้โหคุณผู้ชม
เออ ค่ะ อืม
เซอร์ไพรส์มากนะคะความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะจะหวานก็ได้เปรี้ยวจี๊ดก็ดีเป็นไงล่ะชุดแต่ละชุดโอ้โห
ค่ะเออ โอ้โฮ
อวดทรวดทรงองค์เอวนะคะโอ้โหเซ็กซี่จริงๆค่ะเรียกว่าได้ใจแฟนๆไปหมดเลยค่ะ
อืม จ้ะ
อ่ะสาวหวานคนต่อมาคุณผู้ชมน้องนิชานิชาหวานใจโตโน่เดี๋ยวให้ดูนี่คนนี้นะคะรูปร่างบอบบางหน้าทนุถนอมค่ะทำให้แฟนๆโหวตให้เป็นสาวสวยหน้าหวานคนนึงเลยล่ะค่ะแต่พอว่าเวลาเขามาไลฟ์สไตล์ชีวิตเขาเป็นไงคุณผู้ชมฉีกจากลุคเดิมๆไปเลยค่ะ
อืม ค่ะ ซ่อนเปรี้ยวเหรอ เออ
นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นลุคแปลงโฉมถ่ายแบบที่ทำเอาหลายคนฮือฮาทั้งสไตล์การแต่งหน้า
โอ้โฮ อืม
costume ที่ดึงความเปรี้ยวเซ็กซี่ขยี้ใจออกมาได้ดีเกินคาดค่ะส่วนไลฟ์สไตล์ไม่ต้องพูดถึงนะคะเธอไม่ทำให้ผิดหวังค่ะเห็นลุคเซ็กซี่เบาๆผ่านชุดสวยมาตลอดละค่ะซึ่งชุดเหล่านี้นะคะพี่โตโน่ก็ uncensor ไปแล้วนะคุณผู้ชมปิดท้ายที่คนนี้เลยนะคะสาวเดียน่าคุณผู้ชมล่าสุดนะคะเสน่ห์ความเซ็กซี่มาแรงแซงทางโค้งจริงค่ะแฟนๆละครที่คุ้นชินกับบทบาทสาวอ่อนหวานร้องห่มร้องไห้ในละครคุณผู้ชมวันนี้นะคะเปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะว่าลุคใหม่ของเธอเป็นไงล่ะคะด้านหลังเซ็กซี่มาเลย
<chuckles> จ้ะ อืม โอ้โฮ ก็เปิดเบาๆ
โอ้
เอ
นี่ให้ดูลุคนี้นะคุณผู้ชม
อ อุ๊ย
เป็นลุคอยู่บ้านธรรมดาใส่เสื้อ crop นะคะหรือว่าจะเป็นเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นชิวๆก็ดูน่ารักสดใสเป็นไงล่ะคะ
ใช
หลายคนกดไลค์รัวๆไปเลยล่ะค่ะก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมถ้าโควิดเขาซาเนาะกลับมาทำงานน้องเดียน่าจะเปลี่ยนลุคเออ
่ อืม จัดเต็ม เออนะ
แต่ละคนนะคะเรียกว่าสวยหวานก็ได้นะคะหวานซ่อนเปรี้ยวก็ดีนะคะแต่ละคน number one จริงๆค่ะ
เออ นะคะ อะ ก็น่ารักดีนะคะ มีภาพมาให้เห็นบ่อย ๆ เปิดนิดปอดหน่อย เปิดหน่อยนะคะก็กระชุ่มกระชวยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
อะ